กินบ่บ่อยากบ่บ่กินเด้ บ่กินเอ็มร้อยนี่บ่กินกาแฟบ่กินนั่น
อ๋อ
บ่สูบยาเออ บ่ต้องมีเงินก็อยู่ได้อยู่นี่
ครับ อ๋อ
เฟบหมดบ่มีแฟบซักผ้าก็ซักน้ำเปล่าแล้ว
ครับ
พยายามสิปรับตัวไปนะอ่า
ครับครับ
ปรับตัวให้มันเห็นของจริงนั่นล่ะ
สาธุ ครับ
บอกล่ะว่าอยู่นี่มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่เด้อต่อเป็นก็ใช้ลองเบิ่งก็เฮาก็ต่อให้เบิ่งนี่เออมันก็ใช้ได้ตัวล่ะ เพิ่นว่าอัน ครูบายกมันต่อบ่เป็นนั่นน่ะ เพิ่นต่อบ่เป็นแล้วเพิ่น เอาหยังโทรหาหมู่ก็นี่ล่ะนอนอยู่หั่นน่ะหมู่ขึ้นมาหาซุมื้อเด้อน่ะ
ใช่
สองตัวน่ะ แม่นอยู่มันก็มา
อ๋อ ขึ้นมาคู่มือบ่ครับ
แม่ก็บ่ซุมื้อแล้วน่ะ มื้อใดบิณฑบาตขึ้นมาเมื่อวานยามแลงมันก็มานอนเล่นนำอยู่นั่นล่ะ
อืม อ๋อ
อือหมู่
เอ้ยเกิดสมพอผมขึ้นมาขึ้นมา แบบแบบแบบ อ๋อแสดงว่าเคยเคยขึ้นมาบ่ผม
แม่นแสดงว่าเคยขึ้นมาแต่กี้นั่นล่ะขึ้นมานำพระล่ะ
ครับ
พระมานำก็ขึ้นมานำพระพระองค์ใดมาก็เออเห็นหน้าพระ
อืม
ก็ไปนั่นล่ะ
อืม
พบกันเมื่อจากอืม
ครับ
กันล่ะ พระไปก็ลาไปเด้อไปเด้ออืมลากัน แต่มันเฮาอยากอยู่ได้เฮาต้องอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
ปัจจุบันเป็นเกณฑ์ เอาความคิดดีปัจจุบันเป็นเกณฑ์ไปเลย
ครับ
คิดดีอย่างนี้ล่ะ คิดว่าให้เฮามีความสุขตลอดน่ะ
ครับผม
เฮาอย่าคิดว่าอย่าคิดให้มันท้อ อืมถ้าคิดมันได้ท้อปุ๊บนี่มันก็สิ สะสมแล้วเป็นกำลังใจเฮาแบบท้อถอยแล้วนี่
ครับ
อยู่ยากอืม
ครับ
เมื่อยใจไปเรื่อยเมื่อยใจไปเรื่อยนี่เออ เฮาตรงนี้มันสบายสุดเด้
ครับ
อยู่ให้มันสบายสุด บ่ต้องไปเคร่งครัดหยังเลยอาศัยวินัยระเบียบของก็พอแล้ว
ครับ ครับ
กลับมาบิณฑบาตพ่อปุ๊บร่างของปุ๊บนอนนี่อ่ามันสบายสุด จะไปฝืนร่างกายเด้
ครับแมน
ถ้ามันฝืนมันนี่ต้นนี่ต้นมือต้นมือนี่มันเพลียมันเมื่อย
แมน
มันจะท้อเฮามันจะคิดหนัก
ครับ ครับ
อ่าคือว่านั่นเฮาเฮาขาดความเพียรภาวนาน่ะ
ครับแม่นครับอาจารย์
ถึงว่าถึงกายสบายแต่ว่าบ่ภาวนานี่คิดหนักทุกมื้อเด้ คิดไปโอ้ผมอยู่แล้วมันนอนนี่เนาะเออ นี่ล่ะกินหยังนี่เนาะมื้อทันได้เนาะเออได้หาบ่เนาะมื้อนี่นี่อีเด้เออ
ครับ
คิดไป
ครับ
โอ้บ่มีเงินซื้อกาแฟละเออบ่มีเงินซื้อยาสูบอีกละถ้ามันคนสูบสูบยากับกินกาแฟนี่จะอยู่ในยากกันแหละ เพราะว่ามันบ่ได้เงินบิณฑบาตได้อยู่นี่เออบิณฑบาตบ่ได้ปัจจัยอยู่ยากคิดนั่นล่ะโอ้กาแฟหมดเดี๋ยวสูบหมดนี่นะนั่นล่ะคิดบ่คิดยากนี่ล่ะคิดหนัก
ครับ
องค์ใดตัดใดนี่ว่าโอ้บ่เป็นหยัง เรื่องนี้ก็จะบ่คิดเลย
ครับ
อืม ตัดแต่สองอย่างนี่บ่คิด
ครับ
ก็จะเหลือแค่การกินอย่างเดียว
ครับ
กินมันต่อละฉันมันต่อละได้ยังแต่เป็นองค์ใดที่ว่าได้ยังมากแต่ท่านนั้นล่ะองค์นี้อยู่ได้อยู่อ่า
ครับ
ได้ในกระนั้นนั่น บัดนี้เรื่องร่างกายของมันนี่ ร่างกายของเขาต้อง เฮ็ดให้มันสบายสม่ำเสมอกัน
ครับ
บิณฑบาตลงเขาขึ้นมาก็พักตอนเล็กน้อยเออพอสบายสบายกายสบายใจปุ๊บนี่ เออเขาก็เริ่มฉันอาหารมานี่ ฉันอาหารเสร็จปุ๊บถ้าเป็นความคิดมันเข้ามาอีกนะคิดปุ่นมาเองเขาก็ย่างจงกรมไปก่อนอ่า ย่างจงกรมไปจนว่ามัน เศร้าคิดมันละคิดเรื่องนี้ปุ๊บโอ้ใจสบายปุ๊บนี่เขาก็พักเลยอยู่ได้บัดนี้อ่า
ครับ
แต่เฮ็ดมือต้องมือนะ
ครับ
เราอย่าไปคิดถึงอนาคต ว่าเราต้องอยู่ฮอดมื้ออื่น ฮอดมื้อนั้นมื้อนี้อยู่ฮอดอยู่ฮอดอยู่ฮอดพรรษาอ่า
ครับ ครับ
คิดไปก่อนนี่บ่ได้นะอีกละเออความคิดมันหลุดมาอีกละ ต้องคิดมือต่อมือเออ อย่าคิดไปก่อน
ไอ้แก
คิดไปก่อนอยู่บ่ได้แน่นอน คิดว่าจะฮอดอยู่ฮอดพรรษาปุ๊บนี่ออกพรรษานี่ปุ๊บสิไปนั่นไปนี่นี่เออ ว่าอย่าคิดถึงอนาคต เขาว่านี่ต้องอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ
ครับ ครับ
อาตมาได้เฮ็ดจังซี่บัดนี้
ครับ
ฟังเทศน์มันก็หลายเด้เทศน์ครูบาอาจารย์มันก็หลาย
ครับ
แต่บ่เคยเจอจริงมาเจอจริงนี่โอ้แม่นมาอีหลีละอืมว่านี่อย่าคิดถึงอนาคตนะให้อยู่กับปัจจุบันไว้นี่
ครับ
แล้วก็อย่าติดอดีตนั่นนี่แหละอดีตล่วงมาแล้วนี่
ครับ
เอาขึ้นมาได้แล้วเด้
ครับเนี่ย
เฮ็ดหยังก็ซ้ำนี่เฮ็ดผิดปุ๊บนี่เฮาเฮาเหมือนคนเอ้าหมูว่าเฮ็ดผิดนี่ว่า ไปคิดหนักถึงเฮ็ดผิดไปใจเขาก็ท้อไปอีกใจก็เขาก็ท้อไปเรื่อย
ครับ
เขาต้องปึ๊บไปเลยข้ามไปเลยปุ๊บอ่า
ครับ
พอทำนั้น แต่มันบ่คิดแรงนี่ เฮาก็ นี่โอกาสแก้ไขได้อ่า คิดแรงบ่ได้เฮากับกับแก้ไขบ่ได้แล้วล่ะอืม
ครับ
มันก็คิดไปเลย ตรงไหนที่ว่าเบาๆได้เนี่ยเฮาก็ตัดขาดปุ๊บเฮาจะคิดหอนเพื่อนมันผ่านมาแล้วคือว่าผ่านผ่านไปเลย
ครับ
ให้ให้ระวังเอาวัดนี้
ครับ
ระวังในการกระทำของเราเองล่ะอืม
ครับ
กระทำดีแล้วไปล่ะ สำคัญกับความคิดของเราเนี่ยล่ะ
ครับ
คิดต้องคิดให้ดีอ่า อยู่กับปัจจุบันไว้
ครับ
ปัจจุบันเป็นธรรมนั่นล่ะ บ่ได้คิดถึงมื้ออื่นบ่จะได้ได้ยันเขายังบ่นี่บ่ได้คิดทำมันแบบเพราะมันยังบ่ฮอดมา
ครับ
อืมเพราะมันยังบ่ฮอดเพราะมันมันบ่ฮอดมื้ออื่นมื้อนี้ทำมันแล้วก็ผ่านไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออทำทำมันแล้วผ่านไปแล้วอ่าสบายแล้วบัดนี้ เราก็อยู่ปฏิบัติเฮาไปนั่นล่ะ นี่ นี่น้ำกินซ้ายนี่
อ๋อ
ตรงเอา อ่า
ครับอ๋อ
เห็นแล้วฮู้ที่แล้วเด้
ครับ
เฮาก็เอาตะมงกกเฮาไปไปกองเอาไปต้มเอาไปห้องเอานี่ได้อยู่ดอก
ครับ อืม
บ่ยากน้ำกินฮะ ไอ้ที่เหียน้ำเหียมันนี่ย้อนเห็นข้างล่างนี่มันไหล เอาน้ำไปถิ่มไว้เนาะ โยมเขาบอกเอาน้ำไปกินไปกินได้เยอะอาจารย์เลยหิวขึ้นมานี่
ครับ
แต่มันไม่หิวไว้มันก็ถิ่มไว้หั่นล่ะ เสียดายมันเอามาให้เฮา หิวขึ้นมาซะหิวแล้วแพ้ก็พอแล้วอืม
ครับเพิ่นวางไว้ข้างล่างบ่
แม่นแม่นว่าบางครั้ง อยู่มาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แพ็ค
ครับ
อยู่มันมันเจ็ดแพ็คว่าเจ็ด แพ็คอะไรล่ะเลยก็ยังสาม
ครับผม
เสียดายน้ำเพิ่นเอาตามมาให้เฮาถวายเฮาล่ะถวายพระล่ะ
ครับ
เฮาตั้งขึ้นมาหิวขึ้นมาให้ล่ะเอามาใช้ซะใช้มันหมดซะ อืม แล้วมันจะเป็นหนี้ตรงนี้แน่ เขาอันมาถวมาถวายแล้วก็เอาทิมใช่นะ ทิมทิมทิ้งฟังกันละมันมีพระสืบต่อนะ
ครับ ครับ
เขาเห็นเขาเอาเอาซะเอาต่อกันสืบต่อกันเดี๋ยวให้มันหมดซะอืม
ครับ
วัดวัดครูบาอาจารย์เนาะเห็นมาในน้ำวัดนี้มันนี่วัดป่านี้มันนี่ สืบต่อกันไปเรื่อย ก็คือจังของใส่ของนี่ล่ะโยมพระถวายนี่ พระใส่บ่หมดก็เฮ็ดจังได๋ล่ะอืมองค์ไหนมาก็ใช้ต่อล่ะ แต่มันมีโยมมากอะ มันก็ดีโยมแค่องค์ผู้เดียว เด็ดครับบ่มันก็ รับปากคนนี้เด้มันจะมากับมาอีกนี่แหละ
ครับผม
สิบเก้าฟังเด้ออาจารย์ รับปากแล้วจะมาล่ะมาได้ก็มาเลย มันอยู่ได้สามคืนเด็ดอีหลีล่ะอืมเฮาเราเฮาลองมาเด็ดอีหลีอยู่นี่
ครับ
ออกปากเลยเด้
ครับผม
อยู่ลำขึ้นนี่เด็ดอีหลี
ครับผม
เด็ดเพราะยัง ขึ้นเขาลงเขาล่ะแค่นี้เอง เมื่อยเพิ่นเองแล้วภาวนา
ครับ
แล้วก็ อีกหนึ่ง บ่โหหาลาภสักการะนี่เด็ดอีหลีนี่ถ้าเป็นองค์ใดสูบยาแน่กินกาแฟแน่นี่อยู่ยาก
ครับผม
อืม นี่ถ้าว่าเด็ดอีหลีนี่
ครับ
ขนมนมเนยนี่
อืม
บิณฑบาตบ่ได้นี่ องค์ใดหานั่นก็อยู่บ่ได้คือกัน
ครับ
หาอาหารปันโอชะก็อยู่บ่ได้คือกันอืม
ครับผม
เนี่ยถือว่าเด็ดนี่ล่ะ เด็ดอีนึงว่าแล้วมันต้นมันของใหญ่มาบ่ได้นี่ ต้นต้นต้นมันใหญ่บ่ล่ะต้นหมุนพาเขาเบียกันน่ะ
ครับ ครับ
นี่แหละตัวเด็ดนี่เลยหมุนมันไป หมุนของมันโดยจังได๋
ครับ
แหมว่าธรรมดาเนาะ แต่ที่อยู่ห้อง
ฝน ฝนตกอีกแล้วล่ะ
อ่านี่ล่ะ
ลงไปลำบาก ทั้งลงทั้งขึ้น
อันเรื่องเขาพรรษานี่ยังบ่ต้องบ่มาถึงดอก
ครับ
บ่ถึงตอนนี้กันนี่อืมฝนตกได้ตอนก็นี่ ฝนตกตอนนักสามที่ขึ้นนี่ห้องไปจังได๋บ่นี่ห้ามันบ่ล่ะ
ครับ
มันบ่ได้ต้องต้องห้องเขาห้องจังล่ะอ่า
<laughs>
ทางห้องเก็บดีไว้
ครับ
เก็บมื้อนี้ล่ะบ่มื้อนี้ล่ะอืม แต่บ่มีปัญหาดอกเรื่องนั้นบ่บ่ได้ยานดอกอืม เอากับพาฝนตลอดล่ะฝนตกได้ดอกกับพาไปแล้วล่ะบินมาให้รอกันล่ะอืม สู้ได้นี่มันต้องสู้เอาเด็ดเด็ดต้องสู้เอาเนี่ย
ครับผม
มันสิเป็นนั่ง เป็นง่อยให้เขามาเฮ็ดมาหาได้บ่มันบ่ล่ะโอ้ยพระนมแม่นี่ไม่ไม่ติดใช่ไหมก็บ่ไปหากินจังไว้ล่ะ
ค
เอออาจารย์บอกรู้นะเราบอกสิเด้อ
ครับผม
อาจารย์เป็นห้องบอกนั่นสิละบ่ตรงนี่ละ ตรงๆแต่แต่แต่แผนตลกตลกกันนะอืม
ครับผม
มื้อนี้ก็ตกแห้งเขาก็จะเป็นมันนั่งเป็นง่อยไอ้เขามาถวายเลยแม่นเนี่ย อยู่ไกลบ้านเขาต้อง
ครับผม
ปืนเป็นปืนมาเดียวอ่า บืนไปเอา ปัญญามีก็ต้องใช้ปัญญาเอา
ครับผม
แห้ง
ไหลแห้ง
อู้
จนล้นเลยบ่ครับอาจารย์
ล้นเลย
อันนี้อันนี้ล้นอยู่บ่ครับอาจารย์
ล้นเขาต้องตรงใส่หมดให้มันเต็มหมดเลยเด้
อ๋อครับ
ต้องพ้นถิ่มซะ
ครับครับ
มันมีมันมีถังดำอยู่ข้างล่างอยู่กุฏิอันนั้นน่ะถังดำไม่แม่นแหละ
ครับผม
เราจะเอาขึ้นมานี่แหละ
อ๋อแมนแมนครับผม
เขาก็เขาก็คิดว่าเฮ้ยคิดว่าอาจจะมีพระพระมาเขาอยู่ข้างนอก
ครับ
เขาก็ให้เขาไปใส่ซะ
ครับก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าส่วนมาก พระเขาบอกไปมานี่แหละเพราะเขารู้จักที่นี้
ครับ
ส่วนมากรู้จักก็ไม่ใช่พระเคยมาอยู่วัดนั่นล่ะ
ครับครับ
เคยมาแล้วก็ไปก็มาใหม่แต่นะ
แมน ครับ
นอกจากว่า บ่รู้จักกันผู้บ่าวเจ้าอีลิงที่มาประเทศที่นี่
ครับ
พอส่วนมากพระเขาไปไปหาแบบถ้ำมันจะได้เขาก็ไปหาอยู่ตาม ตามพื้นราบมันนะ
ครับ
ตามพื้นราบตามวัดตามป่าอยู่อัน แต่เขาก็อยากลองมาเบิ่งกันแหละ อืมอยากลองมาอยู่ถ้ำเบิ่ง
ครับ ครับอาจารย์
อาเทียเขาจะเรียกเป็นเป็นเป็นพระธรรมนั่นนะเป็นมนุษย์มนุษย์ธรรมนั่นนะ เป็นมนุษย์ธรรม
ครับครับ
กะว่าสิ
เออ เออเล่าเมืองครับอาจารย์ครับผม
กะว่าสิ ใส่จีวรตรงนี้จนขาดไปละ กะสิบ่รับยังไงเลยกะสิถือถือบังสุกุลเลยบัดนี้ทำอยู่ไหนนะพรรษานี่ ถือผ้าบังสุกุลอืม
ครับผม
สิบ่รับผ้าจีวรไหมอืม
จิจิว่าก็สิบ่รับใหม่บ่
บ่รับไม่เลย
บ่รับใหม่นะ
ทำอยู่ใดนะอืมไปเสร็จละ
ครับผม
มันฝึกตัวให้จังคือจัง
อ่าท่านอาจารย์ก็เอาเป็นถึงท่านเจ้าคุณนะครับเด้อ
พระอัญญาโกณัญญะเด้เพิ่นอยู่ผู้เดียวอยู่น้ำตาลอยู่น้ำเขาแม่
อ๋อ
อยู่จนนิพพานแล้วนะ
ครับผม
เพิ่นก็อยู่ใดนะเพิ่นค่อย
ครับ
บ่มีผู้ใดเด้อตึง หอบผ้าหอบหยังไปถวายเพิ่นละเพิ่นแต่งมันเสียผ้าเพิ่นละ
ครับ
คือมันอยู่สบายนะ
ครับ
สบายใจสบายกายมีพระอุปถากนะเออมีสร้างอุปถาก
ครับผม
สร้าง เสามากะหาผลไม้มาให้เพิ่นละ
ครับ
หาน้ำมาถวายเพิ่นละตั้งได้นี่
ครับผม
อืมบางองค์ก็ต้มน้ำร้อนถวายเพิ่นอ่า
ครับผม
ฉันได้ฉันได้ผลไม้โอ
ครับ
มองบิณฑบาตบ่มีดอกอยู่ตรงตรงภูเขาใหญ่บ่น่ะ
อืม
อืมทางไกลม่วนคน
ครับ
ที่จะอยู่จะมีผ่านไป
ครับ ครับผม
มือนั้นมีแต่มือเด้อ
ครับผม